เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาโครงการส่งเสริมการพัฒนาประสิทธิภาพ การดำเนินงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล ด้วยสำนักงานคณะกรรมการอบรมประชาชนกลาง อปก.ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และองค์กรภาคีเครือข่าย จัดการประชุมสัมมนาโครงการส่งเสริมการพัฒนาประสิทธิภาพ การดำเนินงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลหรืออปต.ณ อาคารปัญญานันทานุสรณ์ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในฐานะประธานคณะกรรมการอบรมประชาชนกลางหรืออปก.เป็นประธานเปิดงาน พร้อมกันนี้พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี ที่ปรึกษามหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 7 เจ้าวาดวัดปทุมคงคา กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอปก.พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรานุวัตร เจ้าคณะภาค 14 เจ้าวาดวัดไร่ขิง ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการพัฒนาประสิทธิภาพ การดำเนินงาน หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล พระเดชพระคุณพระธรรมวชิโรดม เจ้าคณะภาค 6 พระราชวชรธรรมพาธี เจ้าวาดวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ พระราชวชรสาครคณี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร เป็นต้น ตลอดจนพระเถระพระสังฆาธิการ ประธานหน่วยอบต.เลขานุการ เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ ผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงมหาดไทย CEO Nature Gift ร่วมประชุมทั้งออนไลน์ ออนไซต์ ทั่วประเทศกว่า 1,800 รูปคน การนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาเปิดงาน โดยเน้นย้ำความสำคัญของงานอปต.ในระดับมหาเถรสมาคม โดยพระเมตตาในสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในฐานะองค์ประธานมหาเถรสมาคม ทรงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำระเบียบว่าด้วยการจัดตั้งอปต.ให้สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โดยที่สุดแล้ววัดและพระสงฆ์จักเป็นที่พึ่งทางปัญญา แก่สังคม สามารถให้คำแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ สุขแก่ประชาชนได้ อนึ่ง มหาเถรสมาคมโดย พระเมตตาในเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในฐานะองค์ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม ทรงมีคำสั่งมหาเถรสมาคมแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณา ระเบียบว่าด้วยการจัดตั้งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล เพื่อให้คณะทำงานได้ยกร่าง ปรับปรุงแก้ไข ระเบียบมหาเถรสมาคมว่าด้วยการจัดตั้งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล ให้สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพในปัจจุบัน และเกื้อกูลแก่ชุมชนสังคมประเทศชาติ ซึ่งคณะทำงานดังกล่าวจะได้เปิดโอกาสให้หน่วยงาน อบรมประชาชน ประจำตำบล ได้เสนอปัญหาอุปสรรค และข้อจำกัดในการดำเนินงาน ของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล ในการแก้ไขให้การดำเนินงานของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล สามารถเป็นศูนย์กลางของชุมชน ตามวิถีพุทธ บูรณาการกับงานคณะสงฆ์และประชาชนภาคีเครือข่ายต่อไป
การมาร่วมผนึกกำลังแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากพระเถระมากประสบการณ์บนเวทีเสวนาหรือการศึกษาต้นแบบของวัดชลประทานกับกิจกรรมเข้าวัดวันอาทิตย์ใกล้ชิดพระรัตนตรัยเป็นสัญญาณการเห็นพ้องพร้อมฟื้นงานอบต.ของคณะสงฆ์นับตั้งแต่องค์ประธานสูงสุดของมหาเถรสมาคมที่ปรึกษากรรมการมหาเถรสมาคมกรรมการมหาเถรสมาคมคณะสงฆ์ทั่วประเทศที่จะนำหลัก8ด้านคือศีลธรรมและวัฒนธรรมสุขภาพอนามัยสัมมาชีพสันติสุขศึกษาสงเคราะห์สาธารณสงเคราะห์กตัญญูกตเวทิตาธรรมสามัคคีธรรมเร่งขับเคลื่อนสู่ชุมชน
ก็หมดก็สิ้น ฉะนั้นก็ขอให้พวกเราได้ปฏิบัติและก็ได้ทำเพื่อประโยชน์สุขเกื้อกูลหลักหัวใจคมสงเคราะห์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแก่พระอรหันต์60 รูปที่สมเด็จครูพระครูสาจารย์นำมา เป็นหลักขับเคลื่อนโครงการหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลคือหลัก สังคมหัวใจสังคมสงเคราะห์เพื่อประโยชน์สุขเกื้อกูลแก่มวลมนุษยชาติก็จะทำให้สร้างความเข้มแข็งให้แก่คณะสงฆ์ ให้แก่ ประชาชนส่วนรวมคือประเทศชาติของเราจุดประสงค์มุ่งหมายวัตถุประสงค์และหลักธรรมที่ขับ8หัวข้อที่ขับเคลื่อนไป เรื่องโครงการหมู่บ้านศีลห้าก็เพราะความแตกแยกของสามัคคีของคนในชาติ หัวใจของโครงการคือความสร้างความรักความปรองสามัคคีของคนในชาติ
เพื่อที่งานอบต.อันมีหัวใจหลักเพื่อช่วยให้ประชาชนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตามความสมควรโดยไม่ขัดกับพระธรรมวินัยและกฎหมายอบต.ในยุคปัจจุบันจะถูกปรับให้เข้ากับสังคมโดยมีวัดเป็นศูนย์กลางแต่พลังสำคัญที่จะผลักดันให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทั้ง8ข้อหลักนั้นต้องอาศัยภาคีเครือข่ายและขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
วันนี้เนี่ยมีความปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสมาร่วม สัมมนา การอบรมโครงการอบรมประชาชนกลาง ของหน่วยอบต.นะฮะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ก็มีความปลื้มปิติที่ได้เห็น พระเถรานุเถระจำนวนมากนะที่มีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพื่ออำนวยความผาสุกให้กับพี่น้องประชาชนชาวพุทธทั้งหลายที่อยู่ในชุมชนต่างๆทั่วประเทศนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เพราะว่าพระเถรานุเถระเนี่ยท่านก็จะได้มาถกปัญหาที่ท่านได้ประสบมาว่าจะทำอย่างไรให้การทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ